สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะออกทุกๆวันนะครับเวลาหกโมงเย็นนะหกโมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเด่นนะครับตามนี้นะเด่นนะครับห้าหกเจ็ดนะครับเน้นที่ห้ากับหกรองเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดคู่ของเขาก็ตามนี้นะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับประมาณนี้อ่าเรามาจับคู่กันคราวนี้มีห้าอะไรบ้างห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้านะครับส่วน หกก็หก หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกนะครับส่วนเจ็ดคือตัวรองนะเจ็ดคู่กันก็จะมา ศูนย์หนึ่งสามนะครับประมาณนี้นะครับคู่ของเขานะอ่าถ้าเกิดจะมาว่ากันเถอะนะครับครับตามนี้เลยนะครับ เด่นนะครับขอเลือกที่ห้านะห้าส่วนหกกับเจ็ดเป็นตัวรองนะครับรูดวิ่งนะครับเป็นตามนี้เลยนะครับรูดวิ่งนะ ห้าหกเจ็ด คู่ของเขาก็น่าจะเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามราวๆนี้นะครับคู่เขานะเราฟันธงที่ห้าเราก็ดูที่สายห้านะครับห้าเก้านะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเด่นว่างั้นเถอะถ้าหกมาก็คงจะเป็นหกหนึ่งหกสาม หกเก้าราวๆนี้นะครับอ่าอันนี้นี่ที่วงกลมเนี่ยคือเด่นนะอ่าอันนี้คือเด่นตัวรองว่างั้นเถอะนะครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับเน้นที่ห้านะครับเอา ห้าเป็นหลักนะครับรูดวิ่งนะอ่าครับห้าเป็นหลักนะครับ ห้าเป็นหลักส่วนสี่ สี่ไม่มี อ่า อ่า ตามนี้เลยนะครับฮานอยปกตินะครับครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับอ่าเดี๋ยวจะไล่คืนก่อน ครับ จดทันนะถ้าจดไม่ทันก็ดูอีกรอบหรือไม่งั้นก็ capture หน้าจอไว้นะครับอืมประมาณนี้นะครับอืม อืมครับ โอเคครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขครับสวัสดีครับ